สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัญชนา ใบนาหวีนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องเซตนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่าเซตนี่มีอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลย เซตก็คือกลุ่มจำนวนหนึ่งนะคะ ที่บ่งบอกได้ว่าเป็นหรือไม่เป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งมี2สัญลักษณ์ที่บ่งบอกได้นะคะ ก็คือ 1 สัญลักษณ์ปีกานะคะ และก็อีกตัวหนึ่งก็คือสัญลักษณ์เป็นสมาชิกนะคะ ซึ่งเครื่องหมายปีกานี้เมื่อเราเติม 1 2 3 ลงไปข้างในก็จะหมายความว่า 1 2 3 นั้นเป็นสมาชิกของเซตนี้นะคะ แล้วก็เครื่องหมายอีกตัวนึงก็คือเครื่องหมายสมาชิก เครื่องหมายเป็นสมาชิกนี้เมื่อเราแทน 1 2 3 ด้านหน้าเราจะบ่งบอกได้ว่า1 2 3 นี้เป็นสมาชิกของตัวใดด้านหลัง สมมุติเราแทนเป็นตัว n นะคะจำนวนนับก็ 1 2 3 เป็นสมาชิกของจำนวนนับนะคะ เป็นต้นค่ะ ค่ะเรามาต่อกันเลยนะคะ เซตก็จะมีเซตจำกัด เซตอนันต์ และก็เซตว่างนะคะ เซตจำกัดก็คือเซตที่มีสมาชิกจำกัดอยู่ในเซตนั้นนะคะ ส่วนเซตอนันต์ก็คือเซตที่มีสมาชิกไม่จำกัดนะคะ และก็เซตว่างก็คือไม่มีสมาชิกอยู่เลยนะคะเรามาดูตัวอย่างของทั้ง 3 เซตกันนะคะ เซตแรกก็คือเซตจำกัดนะคะ เซตจำกัดก็คือมีสมาชิกอยู่ในเซตนี้นะคะจำกัดจำนวนนะคะ เหมือนกับว่าเซต A นะคะ เซต A มีสมาชิก 1 2 3 นะคะ ก็คือนับได้ว่าเซต A มีสมาชิกแค่ 3 ตัวนะคะ ก็เซตอนันต์ก็คือเซตอนันต์คือเซตที่มีสมาชิกไม่จำกัดนะคะ ก็เหมือนกับว่าข้อนี้นะคะเซต A นะคะมีสมาชิก 1 2 3 นะคะ แล้วก็มีไปเรื่อยๆนะคะ ไม่รู้ว่าไปจบที่ตรงไหนนะคะ ซึ่งไม่สามารถนับจำนวนได้นะคะ แล้วก็เซตสุดท้ายนะคะ คือเซตว่างนะคะ เซตว่างก็คือไม่มีสมาชิกอยู่ในนั้นเลย เราก็จะเขียนสัญลักษณ์คือตัวนี้นะคะ แทนเซตว่างค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักเครื่องหมายนะคะ เพื่อนๆเห็นเครื่องหมายในกระดาษแผ่นนี้ไหมคะ เพื่อนๆรู้จักกันไหมเอ่ยว่าหมายความว่าอะไรกันบ้าง ค่ะ เครื่องหมายแรกนะคะ เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่า intersect นะคะ intersect ก็คือและนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือ union นะคะ union ก็คือหรือนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ complement complement ก็คือไม่เอานะคะ คือไม่เอาเซตนั้นเลยนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของแต่ละเซตกันนะคะ ว่ามันมีรูปแบบยังไง มันเขียนกันยังไง แล้วก็มันทำกันแบบไหนนะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เครื่องหมาย intersection นะคะ ที่แปลว่าและ หรือการที่เราเอาส่วนที่มันซ้ำกันนะคะ ก็มีลักษณะแบบเป็น U คว่ำแบบนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการทำกันเลยค่ะ สมมุติเราให้ A union B นะคะ เราก็จะได้ว่า A นะคะ union กับ B ซึ่งเครื่องหมายและนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเราจะเอาส่วนที่มันซ้ำกันเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เราจะไม่เอานะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ซ้ำกันนะคะ ตรงนี้ด้วยค่ะ เราจะเอาเฉพาะตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่มันซ้ำกันตรงนี้ ก็หมายความว่า A นะคะ union กับ B ก็คือตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือ union ค่ะ union ก็แปลว่าหรือนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือรวมนะคะ รวมเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของมันก็คือ U หงายแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่น A union B ก็หมายความว่า A และ B เอามารวมกัน ก็คือเอา นี่ส่วนตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสองวงกลมเลยมารวมกันเลย มันก็จะได้ A union B ค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกตัวก็คือ complement นะคะ complement ก็คือขีดแบบนี้นะคะ แปลว่าไม่เอานะคะ คือไม่เอาเซตนั้นเลยทั้งเซตเลยค่ะ เหมือนตัวอย่างนะคะ A complement ก็คือไม่เอา A นะคะ ก็หมายดูตัวอย่างนะคะ คือในนี้ก็จะเป็นเอกภพสัมพัทธ์นะคือ U นะคะ คือเอกภพสัมพัทธ์คืออยู่ในสี่เหลี่ยมทั้งหมดเลยเอกภพสัมพัทธ์แต่ว่าคือเราไม่เอา A นะคะ ก็คือเราจะระบายส่วนที่ว่าอยู่ด้านนอก A ทั้งหมดเลยนะคะ ระบายหมดเลยยกเว้นส่วนที่อยู่ในวงกลมที่เป็น A ค่ะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมให้สักนิดนะคะ เครื่องหมายแบบนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายลบนะคะ เหมือนกับว่า A ลบ B นะคะ หมายความว่าเราเอา A ไม่เอา B นะคะ เหมือนตัวอย่างนี้นะคะ A ลบ B ก็คือเอาเฉพาะ A ละค่ะที่เป็นส่วน B เราไม่เอาเลยนะคะ ถ้าเราเอาเป็น B ลบ A ก็เหมือนกันค่ะ เราจะเอาเฉพาะ B ค่ะ ตรงนี้เราจะไม่เอาเลยนะคะ ค่ะ ไม่ว่าตัวไหนๆที่ลบกับตัวไหนๆ เราจะเอาเฉพาะตัวแรกค่ะ ที่ลบกับตัวหลัง ตัวหลังเราจะไม่เอาค่ะ เพราะมันลบออกไปแล้วนะคะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจก็สามารถตรวจสอบข้อมูลหรือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะเป็นที่เราสามารถหาข้อมูลแล้วก็มาทำความเข้าใจได้เองนะคะ
เว็บที่
เพราะมันเป็นข้อมูลที่เข้าใจง่ายนะคะ ค่ะเพื่อนๆไปดูได้เลยนะคะ ลิงก์อยู่ใต้ วิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย